กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายกันเบิดกันสู่ผู้สู่คน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือจากต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเก้าสู้ชีวิตพ่อแม่พี่น้องอะเนาะ โดย ในสำหรับมื้อนี้ก็ทางบ่าวเก้าสิพาพี่พาน้องมาหาทางเฮือนแม่เฒ่าของบ่าวเก้าพี่น้องอะเนาะ ก็สิมาอัดคลิปอาการให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันว่าอาการแม่เฒ่าของบ่าวเก้าเป็นจั่งใดแน่พ่อแม่พี่น้องอะเนาะ ไข้ขึ้นบ่หรือจั่งใดพี่น้องอะเนาะ ก็เดี๋ยวก็บ่าวเก้าสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย ก็ไปทักทายสบายดีนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ทางบ่าวเก้าก็บ่ได้อัดคลิปมาหลายมื้อแล้วพี่น้องเนาะ ทางเฮือนแม่เฒ่าของบ่าวเก้ากับพี่น้องเอ้ย โอ้ย ย้อนแสงแน่พี่น้องเอ้ย ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เพิ่นเป็นจั่งใดแน่ เพิ่นอาการเพิ่นดีขึ้นอยู่บ่พี่น้องเนาะ ก็ทางบ่าวเก้าสิพาพี่พาน้องไปทักทายสบายดีเพิ่น ก็สิไปเบิ่งไปชมกันนำกันพี่น้องเนาะ โดย ตอนนี้เพิ่นก็เห็นเพิ่นก็นอนอยู่ในเฮือนอยู่พี่น้องเอ้ย จักเพิ่นสิเป็นจั่งใดแน่พี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเนาะ บ่ได้เว้าหลายยายห่าง เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาพี่น้องเนาะ ไปทักทายสบายดีกับเพิ่นเลยพี่น้อง เพิ่นก็อยู่พุ้นแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ แดดแฮงเลยนี่ สบายดีน้องปุ้ย สบายดีด้วยล่ะ
สบายดีป้าลุง
โดย <laughs> สบายดีพ่อ
สบายดี
โดย ดຽວນີ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຕັ້ງຂາກ້ອງກ່ອນ. ສະບາຍດີແມ່ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ເປັນຈັ່ງໃດບາດນີ້ແມ່?
ເປັນແນວໃດ ກັນຂ້າໄປຫາໝໍມານີ້ກໍ
ໂດຍ
ກໍເປັນຄືເກົ່າ ມັນກໍຍັງຍ່າງບໍ່ໄດ້ຄືເກົ່າຢູ່. ແຕ່ວ່າເພິ່ນເອົາຢາໃຫ້ກິນ ມີແຕ່ຢາກນອນກັບຢາກນອນ.
ມີແຕ່ຢາກນອນ.
ໂດຍ.
ອໍ ສົງໄສເປັນຢາກອບປະສາດບໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ກິນລົງໄປແລ້ວ ຄັນເຮົາກິນຄູ່ມື້ຄູ່ມື້ແຮງຢາກນອນ ກາງເວັນກໍມືນຕາກໍບໍ່ຢາກໄດ້.
ອໍ
ນອນແລ້ວກໍກະໂຕເຮົາກໍໜັກ ບັດຖ້າເຮົາລຸກໜັກກະໂຕ.
ກະໂຕໜັກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
กินข้าวกินน้ำว่าจะทำมันไหนแม่
กินแต่เช้าพุ่นละข้าว
อ๋อกินข้าวเป็นจั่งใดเด่นนี่กินข้าวแซ่บอยู่บ่หรือใด
แม่นกินข้าว ก็สิกินข้าวแซ่บอยู่หัก กินแซ่บก็กินเพราะว่านั่นแหละกินได้แต่มื้อละสองคาบนะ
โดย อื
สมมุติเรากินตอนเช้านี่ตอนเพลบ่ได้กินจักมื้อข้าวเพล
ม โดย
กินตอนเช้าแล้วก็มื้อแลงจะกินอีก
โดยโดย
ตอนเพลน่ะบ่อยาก
กับแรงแล้วกับเช้า
กินเช้ากับแลงตอนเพลแล้วบ่ได้กิน
โดย โดย เป็นได้ย่างยังบ่ได้อยู่ย่างก็ได้
ก็ยังบ่ได้แหละคำก็ขะเหยาไปหักพอแต่มัน แบบว่าเรานอนอยู่ก็คันเราบ่ตีงบ่หยังมันก็บ่จัง
อ๋อ เรื่องจางเรื่องหยังการลดมาในใครแน่อยู่ละมาเดี๋ยวนี้ก็ได้
มันก็ ไคอยู่ไคหน่อยนึงมันหัก
โดย
แน่แล้วตัวจัง
ไคอยู่มันหักแปลว่า มันยังคือปวดนั่นแหละ
อ๋อหัวลมออกจังซี่แฮ่งปวดเลยว่าซี่นะพี่น้องเนาะ
แม่น
หัวลมออกสิ
ปวดแล้วก็ปวดเข่าปวดเบิดแอวเลย
แต่ก็ โดย
ก็นึ่งหากไม้ใส่ หา
ใส่หางไม้หนึ่งหางไม้ไปจักใส่นะ
อันหาเพิ่น
อ๋อ
บูชาเอานำเพิ่นก็1,000 บาทผู้ใดหากไม้ก็บ่ถูกปานใด
โดย
เพิ่นให้บูชาเอานำเพิ่นว่า อาบต้มอาบแน่บัดนี้นึ่งมาใส่แอวแน่เพิ่นหา
ไปใส่มาเบิ่งดูหางไม้นะเอาไปเบิ่งดูไปเบิ่งดูละเอาไปเบิ่งดู
เอามานะลูกค่ะ
หางไม้ได้วัดได้เลยนะ
ก็บ่ฮู้นำเพิ่นแหล้วเพิ่นหาให้หากยาพื้นเมืองน่ะ
<laughs> อ๋
ตัวนี้ห่ม
ตัวนี้เป็นตัวนึ่งนึ่ง
อเป็นยาพื้นเมืองพี่น้องเอ้ย
แม่นตัวนี้นึ่งแล้วห่มห่มอบใส่
เมืองห่ม
โดย
ห่มตัวนี้
ผมเป็นอะไรซะไข้แน่อยู่บ่หรือว่าจั่งใด
ก็มีแห้งอยู่ตอนเฮานึ่งใส่ก็ไคแน่อยู่
อ๋อ
เดี๋ยวนั่น
ว่าง่ายก็ถือว่าคุมอุ่นแน่อะไข้แน่นำแม่เนาะ
แม่น
นี่ต้มอาบ
อ๋ออันนี้ต้มอาบบ่นี่นะพ
โดี่ย
น้องเอ้ย
แม่น
เป็นรากยาพื้นเมืองพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นรากย
ต้มอาบ
เพิ่นให้ต้มอาบเพิ่นเฮ็ดให้เป็นมัดมัดละหม้อ
า เป็น ยาลาวพี่น้องเอ้ยเนาะ
ดาว
ยาพื้นเมืองพี่น้องเอ้ย โอ้จะคือจะขึ้นลาเลยนี่นะ
ก็เพิ่นหากะหาให้2-3 วันนี่นะ
อ๋อเป็นแนวนี้เนาะเพราะว่าสีทางไม้เป็นแนวนี้พี่น้องบ่แม่นขึ้นลาเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นเฮาต้มไปแล้วสองมัดแล้ว
อ๋อ อันนี้ต้มอาบบ่นี่แม่
โดย
โอ
อาบ้
พี่น้องเอ้ยทางบ่าวเก้าก็บ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> มีบ้านมีหยังคักแน่ได้อพี่น้องเอ้ย
ตัวต้มกินกับตัวต้มกินก็ต่างหากต้มกินนำแน่เพิ่นให้
นี่ โอ้มีต้มกินน้ำแน่
โดย ต้มใส่หม้อแล้วมันก็สิเป็นน้ำแดงๆกินก็
โดย ຕົ້ມອາບກໍເປັນຈັ່ງໃດ ມັນກໍ
ກໍພໍຜ່ອນຄາຍ
ພໍຜ່ອນຄາຍ ຜ່ອນຄາຍໄປໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ພໍຜ່ອນຄາຍວ່າ ເພາະວ່າມັນ ແຕ່ວ່າຄັນມັນໜາວແລ້ວເຮົາກໍປວດ ເຮົາກໍມຶນຊາ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເຮົາກໍໜຶ້ງໂຕນີ້ມາແລ້ວເຮົາກໍຫົ່ມໃສ່ແອວນີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເອົາຜ້າຕຸ້ມແລ້ວກໍຫົ່ມໃສ່ນີ້. ກໍພໍໄຄແນ່ຢູ່ ເພາະວ່າແກ້ນະ ແຕ່ວ່າ
ດີກວ່າບໍ່ມີຫຍັງ
ບໍ່ຮູ້ແຫຼະ.
ໂດຍ ດີກວ່າເຮົາບໍ່ມີຫຍັງໃຊ້ນະແມ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ກໍໃຊ້ໄປເບິດຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກະ
ໂດຍ
ເພິ່ນຢາກດີຢາກເຊົາ ກະຊ່ອຍໄປທາງຫຼາຍທາງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເພິ່ນກໍວ່າຊິດີບໍ່ ເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ວ່າ ແຕ່ວ່າເພິ່ນເວົ້າວ່າກໍໃຊ້ໄປ.
ໂດຍ.
ຢາມາແຕ່ໂຮງໝໍນະກໍເບິດແນວລະແຜງແລ້ວ.
ເບິດແນວລະແຜງ.
ໂດຍ. ໂຕຕອນເຊົ້າກໍເບິດແຜງໜຶ່ງ ຕອນແລງກໍເບິດແຜງໜຶ່ງ.
ແຕ່ວ່າຢາມາແຕ່ໂຮງໝໍເຮົາກິນແລ້ວມີແຕ່ຢາກນອນຢ່າງດຽວນະແມ່ນເນາະ.
ແມ່ນ ແຕ່ຢາກນອນຢ່າງດຽວ.
ເຂົ້າໄປແລ້ວນອນໂລດນະ.
ຄັນວ່າຊິໃຫ້ຮູ້ສຶກວ່າດີຂຶ້ນບໍ່ ກໍຊິບໍ່ດີແຫຼະ ມັນພໍແຕ່ວ່າໃຫ້ເຮົານອນຫັ້ນນະ. ແຕ່ວ່າເຮົາຊິຍ່າງ ເຮົາຊິຫຍັງນີ້ກໍຍັງບໍ່ໄດ້ ຍັງຍ່າງບໍ່ໄດ້ຢູ່.
ແຕ່ວ່າອາການໂກບຈາງນະວ່າຜ່ອນລົງໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແຕ່ວ່າມັນຍັງຍ່າງບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທາງແມ່ເຖົ້າຂອງບ່າວເກົ້າກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກະຕີງມັນກະຕີງກະຍັງບໍ່ຈັງຢູ່ ຕີງ ອໍ ທຳມະດາຢູ່.
ເອົາ ແຕ່ກີ້ຍົກແຂ້ງຈັ່ງຊີ້ກໍຢາກຍາກແລ້ວແຕ່ກີ້ນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ນີ້ຍົກແຂ້ງແຕ່ກີ້ຢາກຍາກແຕ່ກີ້ນະ.
ກະມຶນຊາຢູ່ເດ້ ເຮົາເຢິງຂຶ້ນກະແບບຊາຕຶນໆຢູ່.
ກໍລອງໃສ່ຢາລາວນີ້ລົງໄປລອງເບິ່ງ ຢາພື້ນເມືອງລົງໄປລອງເບິ່ງແມ່ ເພາະວ່າເຮົາກໍໃສ່ໄປເລື້ອຍໆໄປສາກ່ອນ ຢ່າໃຫ້ເຊົາປຸບບາດດຽວກໍເຊົາ ມັນກໍເປັນໄປບໍ່ໄດ້ນະ. ກໍລອງໃສ່ລົງໄປເບິ່ງ.
ຄັນເບິດກໍເພິ່ນກໍໃຫ້ຍໍຄາຍອີກ ເທື່ອເຮົາກໍບໍ່ມີເງິນກໍຊິໄດ້ໂຈະຄືເກົ່າ.
ຖ້າເບິດເງິນເບິດຄຳກໍໂຈະແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ ຂອງເພິ່ນວ່າຄັນໃຫ້ຍໍຄາຍເອົາແທ້ໆແຮ່ງ 3,000 ບາດ ເພິ່ນວ່າ.
ຕໍ່ 3,000 ບາດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
3,000 ບາດພຸ້ນໃດ໋ ບໍ່ໄດ້ຖືກປານໃດ.
ໂດຍ.
ບັດນີ້ແຫຼະ ເລີຍວ່າບໍ່ມີເງິນ ເວົ້ານຳເພິ່ນຫັ້ນນະ ໂອ້ຍ ເງິນກໍບໍ່ຫຼາຍແຫຼະ ເວົ້ານຳເພິ່ນວ່າ ຊິເຮັດແນວໃດ ຊິພໍໃຫ້ໄດ້ໃຊ້ໄດ້ກິນນຳຫັ້ນນະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເພິ່ນລະວ່າເອົາຈັ່ງຊີ້ ເພິ່ນວ່າ ເອົາແນວໃດ ບູຊາເອົາ ເພິ່ນວ່າ ບໍ່ໃຫ້ຕັ້ງຄາຍ ເພິ່ນວ່ານະ.
ອໍ
ບູຊາເອົາ ແລ້ວແບບເຮົາຊື້ເອົານີ້ແຫຼະ ແບບວ່າເຮົາຊື້ເອົາໂລດນະ 1,000 ເພິ່ນວ່າໄດ້ຢູ່ ເພິ່ນວ່າ.
ແຕ່ເປັນຊຸດ.
แม่น บัดนี้แหละ
อ๋อ
1,000 แหละ เออ คัน 1,000 ก็สิพอได้อยู่ว่า ให้เพิ่นหามาให้โลด เพิ่นก็เลยหามาให้
โดย
ก็ห่มมาก็หลายมื้อแล้ว 3-4 มื้อ เทิงอาบ เทิงกิน เทิงห่ม
โดย
ยาพื้นเมืองเพิ่นก็
แต่เบากระโตไปแหน่อยู่บ่ จักหน่อยบ่ หรือว่าจั่งใดแหน่ หรือว่า
เบาก็จั่งว่าแหละ แบบเฮานั่งเฮิงก็ยังบ่ได้อยู่ เฮานั่งเฮิงก็ได้ กินข้าว พอแต่แล้วกินข้าวนะ อดเอา พอดีนั่งกินข้าวแล้ว
โดย
แต่ว่านั่งกินข้าวได้ คันให้เว้าก็พอยับลงนิดนึงนะ
โดย โดย
คันว่าสิบ่ยับแท้ก็บ่แม่น พอนิดนึง
โดย
พอยับค่อนลงนิดนึง
ถ้าถืกความร้อน ถืกความหยังนี่ก็สิไคแน่นะแม่เนาะ
แม่น
ถืกความร้อน จั่งถืกไฟถืกหยังนี่ไคแน่พี่น้องเอ้ย
เอาไฟเข้ามาย่าง มื้อเช้านี่ก็ย่าง หากะย่างนี่มันนะ มันเย็นอากาศ
ก็อากาศช่วงนี้ก็ช่วงหนาวบาดนี้เนาะ
อากาศเย็นได้แล้ว
ลมแฮงวอยๆ แบบซี้พี่น้องเอ้ย ช่วงอากาศเย็นซ้ำ บ้านบ่าวเก้ากับพี่น้องเอ้ย แฮงสะบั้นไปอีก คันขาด อยู่แต่อยู่ในไฟนำแน่ อยู่นำได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ได้ย่าง ได้ห่ม ได้หยัง ได้อาบน้ำร้อนพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็ว่าอันแม่สาวบัวมาหลิ้นนำมื้อนั้น มื้อมาแต่หาหมอ กับแม่สาวบัวเพิ่นมาเว้าหลิ้นนำ เพิ่นว่ามาเว้าหลิ้นนำ เพิ่นว่าแนวนี้ เพิ่นเล่าสู่ฟัง โฮงหมออันนี้น่ะเพิ่นเคยไปแล้ว เพิ่นว่า เคยไปแล้ว มันก็มันบ่ดีขึ้น เพิ่นว่าได้
โดย โดย
ก็บ่แม่นว่าติ แต่ว่ามันบ่ถืกกับพยาธิเฮานะ
โดย
บัดนี้แหละ เฮ็ดแนวใด ถามเพิ่นว่า ไปพุ้นแหละ ไปนครพนม
ไปนครพนม
แม่น เพิ่นไปภาคของเด้ เพิ่นไป
เฮาไปนครพนม เฮาก็สิขึ้นอันตะพังอันนั้นยากแล้วบาดนี้นะ
ขึ้นตะพังก็แม่น เฮาบ่มีเงินมันก็ไปบ่ได้
อ๋อ
เพิ่นว่าไปทางนั้น เพิ่นว่าไปอยู่พุ้นแหละ เพิ่นก็บ่โพงกับโตเพิ่นเดี๋ยวนี้นะ
อ๋อ เพิ่นไคแน่ แม่นละ อันแม่สาวบัววานนี่ก็เพิ่นก็มาผูกแขนทางอันเฮือนน้องไอเดียอยู่พี่น้อง ไอ้วานนี่ก็ได้เนาะ
แม่น เพิ่นก็มา
เพิ่นก็หน้าตาเพิ่นก็ลดลง ตะกี้หน้าเพิ่นว่าขออนุญาตพี่น้อง คล้ายๆ อึ่ง <laughs> คล้ายอึ่งเป้าพี่น้อง เฮ็ดเป้าอยู่
มันแบบมันบวมเบิดได้ท้อง แม่น เว้าขออนุญาตนำ ก็คือเพิ่นถือพานี่ได้ตอนนั้นนะ
เลย
ท้องเพิ่นก็บักใหญ่ หน้าเพิ่นก็บ่เห็นฮอดตาเลยนะ
ตาตูบเลยแม่สาวบัวเนาะ
แม่น บัดนี้เพิ่นก็ว่า อยากนอนคือกันเพิ่นว่า กินข้าวหลายเพิ่นว่าแล้วก็
คล้ายๆกันนั่นแหละ
อยากนอนเพิ่นว่ามีแต่อยากนอนเพิ่นว่านะไปหาหมอบ่อนืเฮามา
อ ม
โรงหมอเฮาไปนี่
โดย
บัดนี้เพิ่นว่าเฮ็ดแนวใดเพิ่นว่ามีหมู่แล้วหมู่แล้วเล่าให้ฟังเพิ่นว่าหมู่ว่า ไปลองเบิ่งหนูเพิ่นว่าไปภาคของนะไปนครพนมเพิ่นว่า
โดยโดย
เพิ่นบัดยังไปย่างได้นะเพิ่นบัด
โดย
ก็บ่ได้ดอกเพิ่นว่าลูกกับหลานนั่นแหละโซมลงตะพังของเพิ่นว่า
โดย แม่นแหละสาวบัวเล่าอยู่ให้ฟังอยู่ตอนนั้นก็พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น เพิ่นว่าโซ
<chuckles>
มไปมื้อไปเพิ่นว่าโซมไปแล้วก็ไปเพิ่นก็ กวดให้หยังให้แล้วเพิ่นก็วางยาให้กินเพิ่นว่า
โดย
วางยาให้กินแล้วก็ มากินเบิดยาอันนั้นเพิ่นก็ให้ไปอีกเพิ่นว่า
โดย
ไปแล้วเพิ่นก็ไปเอายาอีกเพิ่นไปเอายาเพิ่นก็ไข้มาเลยเพิ่นว่า
โดย
ตอนนี้เพิ่นก็ไข้เลยนะ
อ๋อ
หากแต่ว่าเจ็บอยู่แล้วว่าอันคันเบิดยาแล้วก็เจ็บแล้วว่า
โดย
หากแต่ว่ามันบ่โพงมันบ่บวมนะเฮากินนะ
โดยโดย
เพิ่นก็เฮ็ดเวียกได้สบายอยู่เด้แม่สาวบัว
อา
เพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเพิ่นย่างกลางบ้านกลางเมืองก็เห็นเพิ่นย่างอยู่นะ
แม่สาวบัวก็เป็นอาการคือเจ้านี่บ่แม่
ก็บ่คือก็สิ
เพิ่นเป็นโรคเกาต์อะนะฮะ
จังว่าบ่คืออยู่หัก
ปวดเข่าปวดขาทางนั้นน่ะ
ก็สิประเภทกันนี่แหละคันเขาได้เจ็บแล้วก็ลุกบ่ได้เพิ่นก็
แบบเดียวกันนี่แหละเนาะ อืมเพิ่นก็ลุกยาก
หักไข้เพิ่นก็เป็นไข้เดะ ในหัวเข่าก็เว้าขออนุญาตในหัวเข่านี่ใน
เป็นบวมเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะทางแม่สาวบัวนะ
แม่นในหลังตีนมันก็สิไข้เพิ่นว่าคันมันบาดขามันขึ้นหั้นนะ ในมือนี่เพิ่นก็ไข้แดงเพิ่นว่า
โดย
เพิ่นเป็นแนวนั้นเพิ่นว่าหักก็ลุกบ่ได้คือกันคันมันได้เจ็บมาแล้วเพิ่นก็นอนอยู่เพิ่นก็ได้
อืม โดย
ลุกอาบน้ำก็หลานหั้นแหละเพิ่นว่าพวกลูกยังบ่มาก็หลานแก่ไปอาบเพิ่นว่าเพิ่นเล่าให้ฟังนะ
อา เพิ่นเล่าให้ฟัง
แม่น เพิ่นละว่าไปเบิ่งหนูเพิ่นว่าคันอยากให้โตไปเพิ่นว่า
โดย
อยากให้
สมมุติว่าแม่อันนี้ถ้าว่าอันมีผู้ใหญ่ช่วยนี่เจ้าอยากไปบ่ไปนครพนมซั้นน่ะ
ไป
ไปเนาะ
แม่น
อืม
ไปบ่ได้ก็นอนไปหากไปทางเรือนี่บ่ได้
แต่ว่า โดย
มีแต่ไปทางรถ ไปทางเรือนี่เฮาสิลงเรือบ่ได้ เฮาสิลงตะพังคลองหั้นบ่ได้
ไปทางใดเด้จั่งสิได้ทางนครพนมพี่น้องเอ้ยคันต้องมีแต่ข้ามเรืออย่างเดียวบัดนี้
ได้อยู่ไปทางรถเพิ่นว่า
ทางรถบ่
สาวพิมพ์ว่าคันมีเงินมีคำพอไปแล้วไปทางรถเพิ่นว่า
โดย
เพิ่นสิพาไปทางมุกดาหารเพิ่นว่า
อ๋อ
ไปได้อยู่เพิ่นว่า
โดย
คันไปทางเรือนี่บ่ได้แล้ว
เงินอันที่ชาวคือมอบให้มื้อนั้นก็เบิดแล้วบ่ซั้นแม่
ก็ยังบ่หลายแล้วซื้อข้าวแหน่
อืมซื้อข้าวซื้อน้ำแหน่
ซื้อข้าวแหน่ซื้อข้าวซื้อแนวอยู่แนวกินซื้อทุกอย่างแล้วคันบ่ได้ไปหาเพียง
ก็บ่ได้ไปไสเนาะ
แม่น
ทางตาพ่อก็บ่ได้ไปไสช่วงนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามีแต่เบิ่งแม่เฒ่าของบ่าวเก้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ตักน้ำ น้ำร้อนค้อนอุ่นให้เพิ่นอาบหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ไปทางใดก็ยังยากอยู่
แม่น
ถ้าว่าทางแม่เฒ่าบ่าวเก้านี่อาการดีขึ้นก็คือสิสบายแน่พี่น้องเอ้ย ຊ່ວງນີ້บ่าวเก้าก็ລຳບາກແດ່ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ປະບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ຄັນໄປທຳງອກທຳງານແຖວອື່ນກໍໄປບໍ່ໄດ້.
ໂດຍ.
ຄັນມີງານມີການເພິ່ນໃຫ້ໄປເຮັດວຽກໃນເຮືອນສາວບົວນັ້ນໃຫ້ໄດ້ໄປຢູ່. ຖ້າເພິ່ ນຍັງບໍ່ບອກວ່າໃຫ້ໄປເຮັດຫັ້ນເຮັດນີ້ ເພິ່ນກໍບໍ່ບອກ.
ໂດຍ. ໂດຍ ທາງຊ່າງແກ້ວເພິ່ນຢາກໄດ້ຄົນຢູ່ ຄັນວ່າໄປໄດ້ກໍໄປ ຄັນວ່າໄປ ໄດ້ນະ.
ຢາກ ໄດ້ກໍມັນເປັນແນວນັ້ນ ຄັນໄປງານວັນເຮົາກໍບໍ່ເຕັມມື້ເຕັມວັນ ກໍເຮັດນຳເພິ່ນບໍ່ໄດ້.
ແມ່ນແຫຼະ ຕ້ອງເຮົາໄດ້ໄປໜ້ອຍໜຶ່ງ ພັດໄດ້ແລ່ນມາແລ້ວເນາະ
ແມ່ນ
ໄດ້ແລ່ນມາເບິ່ງທາງນີ້ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກໍຢ້ານເກງໃຈເພິ່ນນະ
ໂດຍ.
ຄັນຕ້ອງເປັນວັນມັນກໍຕ້ອງເປັນວັນ ສົມມຸດວ່າຕອນເຊົ້າເນາະ ເພິ່ນກໍ
ໂດຍ.
ເພນ ເພິ່ນກໍຈັ່ງອັນ ເພິ່ນຈັ່ງເລີກງານນະ 11 ໂມງ ຫຼື 12 ໂມງ ເລີກງານບັດກິນຂ້າວທ່ຽງຈັກໜ້ອຍ ເພິ່ນພັດລົງງານອີກນະ ເຮົາກໍໄປນຳເພິ່ນ ບໍ່ໄດ້ຄືກັນ.
ໂດຍ ແມ່ນລະ.
ມີແຕ່ນອກວ່າ ເພິ່ນໃຫ້ໄປທາງຫຍ້າບໍ່ ໄປເອົາດິນເຂົ້າເຮືອນບໍ່ ໄປຊິເຮັດຕາມວ່າເຮົາເຮັດ ແປວ່າເຮົາເຮັດສ່ຳໃດເຮົາກໍເຮັດ
ໂດຍ
แล้วเฮาก็มา มื้อใหม่เฮาก็ไปเฮ็ดอีกได้คันงานแนวนั้นนะ
ໂດຍ
คันงานวันมันก็หลายหั้นแหละ มันก็บ่อึดแหละ ไปเกี่ยวข้าวก็มี
ໂດຍ
ไปตัดออกตัดอ้อยก็มี
ไปเบิดมื้อไผสิอยู่นำเก่าแหล้ว
บ่ได้
ແມ່ນແຫຼະ ໄປເບິດມື້ກໍບໍ່ມີຜູ້ຢູ່ນຳ ບາດນີ້
เฮ็ดเวียก
แม่น เวลาเข้าห้องน้ำเฮาก็ลำบาก
ກໍລຳບາກ ອີກ
เข้าบ่ได้คนเดียวนะ
ไปบ่ได้คาแหละ
ກໍ ບໍ່ກ້າເຂົ້າແຫຼະເນາະ ເຂົ້າຜູ້ດຽວບາງທີລົ້ມໄປເຮັດໄດ້ຊັ້ນນະ
เวลา มันฮอด
ຍ່າງຮອດບໍ່ໄດ້ຊ້ຳ.
บ่ได้ซ้ำนะ คันปล่อยให้ไปคนเดียวมันบ่ได้ กินเพิ่นก็ให้คลำกินก็
ไปผู้เดียวได้ ย่างได้แล้ว
ດຽວ ເນາະ
คลำคือกัน
ຂໍໂທດຄົນ ຂໍໂທດເດີພີ່ນ້ອງເນາະ ເອົາເພິ່ນເນາະ ค
ป่วยั
ນວ່າພໍ່ເຖົ້າເອົາເຂົ້າໄປເຮັດງານນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ໂຍ ຍາມຈະເຂົ້າຫ້ອງນອກຫ້ອງນ້ຳຈະເຮັດໄດ້ບາດນີ້ <laughs> ພີ່ນ້ອງກັນເນາະ.
บ่ได้แล้ว บ่ได้ไปนำเพิ่น หาเงิน
ແມ່ນ.
ก็ยังบ่หลาย เงินสาวกึมเพิ่นมามอบให้ก็ยังเงิน 3,000
ໂດຍ.
เงินในถุงในไทยก็เฮาซื้อข้าวแหน่ ซื้อแนวอยู่แนวกินและคำแม่นหยังก็มีแต่ซื้อ
ແມ່ນແລ້ວ ໄປໃສບໍ່ໄດ້ ມີຫຍັງກໍຊື້ ຂອງມີຫຍັງກໍແພງເບິດຄຸມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
แม่น ถ้าอยากให้บ่าวซิดเพิ่นว่าบอกให้เฮ็ดเวียกให้อยู่ในเฮือนสาวบัว แบบว่าเวียก แบบว่าเฮ็ดส่ำใดก็เฮ็ดหั้นนะ บัดฮอดเวลาเฮามาแล้วมาหั้น ให้ไป
ໂດຍ ໂດຍ
อาบน้ำแล้วต้มน้ำให้อาบ เอาเข้าห้องน้ำแล้ว หาข้าวให้กินแล้วก็นอนอยู่นั่นนี่แหละ
ຖ້າວ່າໄປຊົ່ວຄາວໄດ້ຢູ່ພີ່ນ້ອງ ໄປຊົ່ວຄາວເນາະ ແຕ່ ວ່າເຮົາໄປເຮັດງານ ເຮັດວຽກເຮັດການເຮັດງານພັດອັນເຮັດເປັນລາຍວັນ ພັດຕ້ອງອັນນັ້ນໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕ້ອງໄດ້ເຮັດເຕັມເປັນໂມງເປັນຍາມພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນທ່ຽງບໍ່ໄດ້ຈັ່ງໄດ້ເລີກກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
แม่น แม่นไปก็
ໝູ່ເຮັດວຽກອື່ນໆຢູ່ ເຈົ້າຂອງວ່າ
เลิกเที่ยงก็เลิกบ่าย
ເລີກມາ ກໍບໍ່ຄືແລ້ວເນາະ ກໍ ບໍ່ກ້າ.
บ่ายโมงไปหา5โมง
เกรงใจเพิ่น
ໂດຍ
เนี่ย
ມີຫຍັງກິນແລງມື້ນີ້ ສະເພາະມື້ນີ້ນະ
เวลา
ยังบ่มีแนวกินเลย
นี่แหละ
ຍັງບໍ່ມີໄດ້ກິນແລງ.
บ่มีหยังแล้ว
แม่น กินก็เพิ่นให้คลำ
โดย
ไก่ก็เพิ่นบ่ให้กิน ปลาแดกก็บ่ให้กิน เครื่องดองของมัน ซี้นงัวเพิ่นก็บ่ให้กิน
โดย
เพิ่นเว้ามื้อนั้นก็ลืมอธิบายให้ฟัง มื้อมาแต่หาหมอนะ
โดย
มันก็เมื่อยแน่ ผัดเมารถแน่ ผัดลืมแน่ หลายแนวเว้า เลยบ่ได้เล่าให้ฟัง
โดย โดย
โตเพิ่นให้คลำนี่ กบเขียดนี่กินได้ ปูปลาธรรมชาติเฮานี่กินได้
ปลาแห้งนี่กินได้บ่ท่านแม่
ได้ คันปลาบ่มันกินได้อยู่
โดย
ปลาแห้งแบบมันบ่มันนะ กินได้ คันประเภทมันแล้วกินบ่ได้
โดย ปลาหมึกได้กินได้บ่ ปลาหมึก
บ่ได้ อาหารทะเลก็บ่ได้กิน
บ่ได้เนาะ
แม่น
ได้แล้ว อาหารประเภททะเล
ถ้าว่ามันมันแล้วแม่นบ่ได้นะ
โดย โดย
คันซี้นงัวมันก็สิผิดกับปวด มันปวด มันหยังเฮานี่แหละ
โดย
เพิ่นว่า
เออ บ่ทำหยังก็บ่กินแล้ว หยังสิ่งหยังที่เฮากินบ่ได้ก็บ่กินแล้ว
แม่น กะลำอันกินก็บ่ได้กินหุงกินแกง ก็เฮาก็เข้าห้องน้ำ เฮาก็บ่ได้สู่เข้าดอก เว้าขออนุญาตนำ
โดย
ถ้าว่าไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยังในปอกๆแป๊กๆนี่ได้อยู่ เฮาก็เข้ามื้อละเทื่อห้องน้ำ
โดย
สมมุติเฮาเข้าตอนเช้าแล้วเฮาก็แล้วเลยเบิดมื้อ ถ้ามื้อใหม่พุ้นเฮาจะเข้านะ
โดย
หากแต่ว่ามันปะบ่ได้ บัดเทื่ออยากอาบน้ำบ่ อยากหยังก็
แม่น
ปะบ่ได้
ช่วงนี้ก็ทางบ่าวเก้ากับทางพ่อเฒ่าก็สิยากๆแน่พี่น้องเนาะ ทางแม่เฒ่าของบ่าวเก้าก็เป็นก็ยังบ่เซาอยู่ ยังก็ว่า ก็พอแต่อาการขึ้นดีขึ้นแน่น้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ทางบ่าวเก้าก็สิลำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว พ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวเก้าก็ฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางบ่าวเก้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางครอบครัวพ่อเฒ่า ทางครอบครัวแม่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าบ่าวเก้านี่แหละพี่น้องเนาะ ก็ฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพื่อเป็นกำลังใจทางบ่าวเก้าแน่พี่น้องเอ้ย ก็ทางบ่าวเก้าขอขอบคุณคุณทาง FC ทุกๆท่านที่เข้ามารับเบิ่งรับชมแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็บ่ข้ามโฆษณาให้บ่าวเก้าแน่พี่น้องเอ้ย เพื่อทางบ่าวเก้าก็สิได้มีรายได้พอได้ปิ้นปัวแม่เฒ่า พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินในครอบในครัวทางอันแม่เฒ่าของบ่าวเก้านี่แหละพี่น้องเนาะ ไปพอได้ยื่นพ่อยื่นแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าบ่าวเก้าว่าผิดพลาดประการใด ถ้าสำหรับคลิปนี้ก็ ทางบ่าวเก้าก็กราบขอโทษขออภัยนำพี่นำน้องกันเบิดกันสู่คู่สู่คน เบิดกันสู่หม่องสู่บ่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้ทางบ่าวเก้าสิได้ลำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยสุดท้ายนี้บ่าวเก้าขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี พี่น้องสบายดี โดยสบายดีแม่